เมื่อชาวเน็ตค่ะเขาบังเอิญไปเจอซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภานะถึงกับอึ้งหนักไปเลยคุณผู้ชมคะทำไมทำไมตัวจริงไม่เห็นเหมือนในรูปเลยล่ะเขาก็สงสัยนะคะซุปตาตัวแม่ของเมืองไทยค่ะแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากอั้มพัชราภาซึ่งตัวเธอเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถจริงๆค่ะมีฐานแฟนคลับจำนวนมากเลยแล้วหลายๆคนค่ะยกให้เธอเป็นดาราสาวที่หน้าเป๊ะมากๆหุ่นก็เลิศอะไรก็ perfect ไปหมดเลยนะคะไม่ว่าเจ้าตัวจะทำอะไรจะออกมาโพสต์ภาพอะไรเนี่ยเรียกยอดไลค์ได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะถึงแม้จะอายุเข้าเลขสี่แล้วนะคะแต่ก็บอกเลยว่าตัวเลขเนี่ยไม่สามารถทำอะไรพี่อั้มได้เลยค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกว่าเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่ง ค่ะเขาออกมาเหมือนโพสต์โพสต์เป็นภาพซุปตาตัวแม่นะคะพร้อมกับระบุข้อความนะคะบอกว่าตัวจริงไม่เหมือนในภาพโดยข้อความที่ปรากฏนั้นนะคะด้านชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเขาเนี่ยบังเอิญไปเจออั้มพัชราภาแถวๆที่สุขุมวิทสามสิบเก้านะคะก็เลยออกมาโพสต์ภายในเพจค่ะก็คือ T Pageant Club Facebook ไว้ว่าเมื่อคืน เหมือนไปเจอพี่อั้มพัชราภาครั้งแรกเลยนะที่สุขุมวิทสามสิบเก้ามุงเข้าใจค่ะว่าสวยจนลอยได้ไหมทุกคนมองมาที่นางที่นางหมดเลยในร้านน่ะใส่ชุดสีขาวตัวบางมากผิวออร่ามากผิวสีชมพูเลยหน้าคมจมูกโด่งตาคมหน้าตาไม่เหมือนในภาพเลยนะสวยกว่าเยอะมากจำไม่ได้เลยว่าเป็นนางอ่ะจนเพื่อนนางมาด้วยอ่ะมากับผู้ชายจนเห็นเพื่อนนางมาด้วยคือมากับผู้ชายสามคนได้มั้งตูนี่อึ้งกับความสวยมากเลยเออเอาเป็นว่าตัวจริงไม่เหมือนในรูปไม่ตรงปกนะคะเพราะว่าตัวจริงสวยกว่ามากๆค่ะออร่าความสวยเนี่ยสะดุดตามากๆเลยทีเดียวค่ะ